สบายดี สบายดีเจ้า วันนี้เอ้ยผู้เอ้ยผู้งามนี่เป็นไผหาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพิ่นกันหน่อย
โอ้ข้อยอ่าชื่อจอยอ่ามีสวนอยู่อ่า Oregon ชื่อเมียวเลียนอาลาแฟน
เรียนอะไรแฟน
เออ ฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้อ หรือว่า
อันนี้ไล่
ใส่ภาษาลาวเฮาก็ใส่ล้านช้างก็ได้
ไร่กัญชาล้านช้าง
เออไร่กัญชาล้านช้าง อยู่ Oregon นี่ล่ะมาเฮ็ดได้สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
แม่นแล้วแล้วก็อันนี้
ประสบความสำเร็จ successful บอก
แม่นแล้วแม่นแล้วเออ
เอาเคยได้รับรางวัลเด้
ได้ได้รางวัลที่หนึ่งละได้ ปีกายปีก่อนนี่เออ ได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าปีนี้ก็สิเอาเข้าอีกเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ว่าก็สิ
ทำให้ดีที่สุด
ทำที่ดีที่สุดเลยเนาะใจจริงก็อยากได้อีกได้ที่หนึ่งนี่นะแม่นแล้ว
แล้วก็อันนี้มันเฮ็ดอะไรอย่างอยู่เจ้า
อันนี้นี่แม่นน่ะบ่อนเพิ่นใส่ตากเนาะเออ เห็นว่าวิธีเพิ่นเฮ็ดตากอยู่ในนี่แล้วก็ตากแล้วแล้วเฮาก็เก็บเข้าบล็อกแล้วก็ไว้ซ่อมเออโฮงตากว่าซั่นซะ
จะเป็นโฮงตากเนาะ
โฮงตากแล้วแม่นแล้ว
ก็หลังจากที่เปิ้นตัดจากต้นสดๆนี้เนาะเราต้องเอามาตากให้แห้งก่อน
แม่นแล้ว
ปกติใช้เวลาตะใดจะเวลาตากจังซี่
โอ้ ตากไปซี่หวามีอยู่ห้าหกมื้อก็แห้งเออห้าหกมื้อแห้งแล้ว
แล้วเราก็เก็บใส่กล่องแล้วเราค่อยไป trim
เฮาค่อยไปเชื่อมมันแม่นแล้วแม่นแล้ว
เจ้า
เออ
อันนี้ก็
เห็นบ่คนงาน
อันนี้เปิ้นก็ต้องเนี่ยต้องไต่ขึ้นไปจังซี่เนาะเพราะต้องเป็นชั้นเป็นชั้นเลย
สั้นเป็นสั้นเป็นไตไปเห็นบ่เฮาก็ยับล้อไปวันนี้นะเออ
อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเนาะ Hi, can you introduce yourself a little bit?
Hi, my name's Jacob. Yeah, I'm, I'm from Fresno. I was born in Fresno, California. And I moved up here to Oregon to uh, start growing cannabis with my family. And uh, it's been a pretty good experience.
What is the process right now that you are doing?
Um, we're in the process of hanging our, harvesting and hanging our flower in here.
And how long is gonna it's gonna
It's gonna hang in and dry in here for about a week. Yeah. Probably keep the temperature not too hot, not too cold.
And we need to turn on the fan on twenty-four hours.
Yep.
What about the light?
Uh, the light we usually turn off as soon as we're done working. We, we leave the building and
But we need to turn on the fan, right?
Yep. It, it helps keep the humidity down so the, the plants can dry. We can, we can fit more inside here and keep the humidity down. So
And do you think like how many in the whole this in this building?
How Yeah, you could probably dry about Uh, I'd say about, yeah, a lot, five hundred pounds at least of trimmed flower.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you.
สวัสดีอันนี้อันนี้เป็นการการห้อยเนาะเขาจะเฮ็ดเป็นสายหลายๆสั้น แล้วห้อยเฮ็ดเฮ็ดสายเนี่ยมันจะง่ายง่ายย้อนว่าเขาฮุบเขาฮุบสายเขาเลยบัดทำมันแห้งแล้วนะ แล้วใช้เวลาประมาณห้ามื้อ มันจะมีสองแบบเขาเขาอ่ะนะเขาตากเนาะแบบนึงมันใส่แอร์ มีแอร์อยู่นี่ แล้วก็แบบที่สองมันเขาใส่อากาศสดแล้วก็ดูดออกทันเลย เขาบ่ใส่แอร์เนาะ แล้วก็ต้องมีพัดลมมีพัดลมอ้อมอ้อมหมดทุกแจ เนาะ แล้วก็ตัวนี้ ทางนี้เป็นแนวดูดดูดน้ำ ดูดอ่า humidity ออกออกจากห้องนี้เนาะเพราะว่าการน้ำอยู่ในอากาศนะมันจะดูดออก dehumidify.